สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aranya Channel ค่ะ ช่องนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับสมุนไพรใกล้ตัวค่ะ ที่ทั้งปลูกง่ายใช้ได้จริง และดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามารู้จักกับสมุนไพรนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นผ่านตากันเป็นประจำ แต่ไม่รู้เลยว่าเขามีประโยชน์มากแค่ไหน นั่นก็คือมะขามป้อมนั่นเองค่ะ ลูกกลมๆฝาดเปรี้ยวอมหวานลูกนี้มีประโยชน์มากกว่าที่คิดค่ะ มะขามป้อม เป็นผลไม้พื้นบ้านของไทยที่มีมานานมาก นิยมใช้ในยาแผนโบราณ ทั้งไทย อินเดียและจีน เพราะเป็นสมุนไพรธรรมชาติที่มีวิตามินซีสูงมาก จนขึ้นชื่อว่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีคงตัวสูงที่สุด ชนิดหนึ่งของโลก แม้ผ่านความร้อนก็ยังคงสรรพคุณไว้ได้ดี มะขามป้อมหนึ่งลูกนะคะ มีวิตามินซีมากกว่าส้มหลายเท่าค่ะ สรรพคุณเด่นของมะขามป้อม หนึ่ง เสริมภูมิคุ้มกัน มะขามป้อมมีวิตามินซีสูงมาก ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ไม่ป่วยง่าย โดยเฉพาะนะคะในช่วงอากาศเปลี่ยน เด็กๆและคนทำงานควรกินเลยค่ะ สอง ช่วยลดการอักเสบ มีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดค่ะ ที่ช่วยลดอาการอักเสบในร่างกาย ลดอาการปวดตามข้อ และช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายได้ดีค่ะ สาม บำรุงผิวให้กระจ่างใส ใครอยากผิวสวยจากข้างใน มะขามป้อมช่วยได้ค่ะ เพราะช่วยให้ร่างกายนั้นนะคะ สร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติ ทำให้ผิวแน่นกระชับไม่เหี่ยวง่าย สี่ บำรุงผมลดผมร่วง ตำราอายุรเวทของอินเดียใช้มะขามป้อมในการปลูกผม และลดรังแค เพราะช่วยให้หนังศีรษะแข็งแรง กระตุ้นรากผมค่ะ ห้า ลดระดับน้ำตาลในเลือด มีการนำมาทำเป็นสมุนไพรควบคุมระดับน้ำตาล ช่วยลดความเสี่ยงเบาหวาน เหมาะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ หก ช่วยระบบย่อยอาหาร มะขามป้อมช่วยเรื่องกรดไหลย้อน แสบร้อนกลางอก ท้องผูก ด้วยความเป็นด่างอ่อนๆ ทำให้ระบบย่อยสมดุลขึ้นค่ะ เจ็ด ล้างสารพิษและบำรุงตับ ช่วยลดไขมันพอกตับ ขับสารพิษออกจากร่างกาย คนที่พักผ่อนน้อย ทานอาหารมัน อาหารทอด ควรทานมากๆค่ะ แปด ช่วยลดคอเลสเตอรอล มีงานวิจัยพบว่าช่วยลดไขมันเลว และเพิ่มไขมันดีค่ะ เก้า บำรุงสายตา มะขามป้อมอุดมด้วยวิตามินซีและเบต้าแคโรทีน ช่วยลดอาการล้าตา สายตาพร่ามัวค่ะ สิบ ช่วยชะลอวัย สารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ทำให้ผิวหน้าอ่อนเยาว์ ริ้วรอยช้าลง ผมขาวช้าลงค่ะ รูปแบบการทานมะขามป้อมนะคะ ทานสด หนึ่งถึงสอง ลูกต่อวัน หรือจะนำมาดองน้ำผึ้ง น้ำมะขามป้อมคั้นสดก็นิยมทาน หรือจะนำมาทำเป็นผงชาแคปซูลมะขามป้อม หรือจะชงดื่มนะคะ ร่วมกับมะนาว แล้วก็น้ำผึ้งช่วยทำให้ชุ่มคอค่ะ คนที่เป็นโรคกระเพาะนะคะ ให้ทานหลังอาหารจะดีที่สุดค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรกินเยอะจนเกินไป เพราะอาจทำให้ท้องอืด ผู้ป่วยเรื้อรังนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทานค่ะ แนะนำให้เลือกแบบสะอาดจากแหล่งที่เชื่อถือได้ค่ะ อีกหนึ่งคำถามนะคะ ที่หลายคนเนี่ยสงสัยกันมากเลยนะคะ ก็คือว่ามะขามป้อมนั้นจะช่วยต้านมะเร็งได้ไหม คำตอบนะคะก็คือมีงานวิจัยหลายชิ้นค่ะ ได้มีการค้นพบว่าสารสกัดจากมะขามป้อม มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองได้ค่ะ มะขามป้อมจะมีวิตามินซีธรรมชาติความเข้มข้นสูง มีสารโพลีฟีนอล มีสารแทนนิน สารต้านอนุมูลอิสระชนิดต่างๆ สารเหล่านี้ค่ะช่วยลดการอักเสบในระดับเซลล์ ลดความเสียหายจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญนะคะ ที่ทำให้เกิดเซลล์ผิดปกติ หรือกลายเป็นมะเร็งได้ พูดง่ายๆนะคะ ก็คือมะขามป้อมนั้นช่วยปกป้องเซลล์ ช่วยลดความเสี่ยง และช่วยชะลอการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติ จึงถือว่าเป็นสมุนไพรที่ช่วยเสริมสุขภาพ และช่วยต้านมะเร็งได้ในระดับหนึ่งค่ะ แต่ที่สำคัญมากก็คือมะขามป้อมไม่ใช่ยารักษามะเร็งนะคะ ผู้ป่วยควรเข้ารับการรักษาตามแพทย์แนะนำ ส่วนมะขามป้อมนั้นนะคะ ก็เป็นเพียงตัวช่วยเสริมให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ลดอาการอักเสบ และช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันค่ะ ถ้ากินเป็นประจำนะคะ ในปริมาณเหมาะสม จะมีส่วนช่วยดูแลสุขภาพในระยะยาวได้ดีมากๆค่ะ
มะขามป้อมคือสมุนไพรที่มีพลังและมีประโยชน์มากๆ ทั้งช่วยเสริมภูมิ ลดอักเสบ บำรุงผิว ผม ตับ และหัวใจ ใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆจากธรรมชาติ แนะนำให้ลองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ช่อง Aranya Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ